เหมียวเล็กมาสวัสดีทุกๆท่านนะคะ เหมียวเล็กก็มาอยู่ที่ประจำของเขานะคะ ก็คือที่ลับเล็บ <laughs> ที่ลับเล็บอันนี้ วันนี้เขาคงจะจับจองที่หลับที่นอนนะคะ เขาง่วงนอนนะคะ ดูเขาง่วงนอน คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานตอนเช้านะคะ ตอนเช้า แต่แม่ไม่ได้ลงเฉยๆนะคะ สงสัยจะง่วงนอนนะคะ เพราะกลางคืนเขาไม่ค่อยนอน ลักกี้นะคะ ลักกี้ เป็นปกติของทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็จะมาทำคลิปเด็กๆ อันนี้แม่สามสี อันนี้อิงฟ้าพี่ทอง ห้องนี้จะเป็นห้องที่เด็กๆชอบเข้ามาเหมือนกันนะคะ วันนี้พี่ทองเขาน่าจะอารมณ์ดีนะคะ ดูเขามาเล่นอะไรที่อยู่รอบตัวเขานั่นแหละค่ะ อิงฟ้าคันหูละ ห้องนี้ก็มีตู้อันนึงที่หลังตู้เด็กๆเขาจะขึ้นไปชมวิวได้ทางฝั่งนี้นะคะ แต่ว่าตรงหน้าบ้านมันก็เป็นกระจกอยู่แล้ว ประตูบ้านเป็นประตูกระจกอยู่แล้ว เขาก็มองได้ ตรงวิวตรงหน้าบ้านก็มองได้ แต่ถ้าอยากมาฝั่งนี้ก็ต้องมาขึ้นหลังตู้แล้วก็มองไปชมวิวด้านข้างๆบ้านนะคะ ผ้ามงผ้าม่านนี่ขาด เป็นรอยขาด ขาดหลายอันแล้วค่ะ ได้เอาออกหลายอันแล้ว เพราะว่า <laughs> พวกเขานี่ก็ซนอ่ะ มันมีพี่ทองกับแม่สามสีเท่านั้น ที่ไม่ทำลายข้าวของ นอกนั้นสามตัวนี้ โอ้ ปวดหัวรายวันเลยนะคะ ปวดหัวรายวันเลย มุ้งลวดของเราพ่ออุตส่าห์ติดให้ตั้งแพงก็ไปทำขาด ไปตะกุยไปทำขาดนะคะ มันก็ไม่ดีเพราะว่ายุงมันจะเข้าบ้านนะคะ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ยาวหน่อย ใกล้จะสอบแล้วค่ะ ใกล้จะสอบ เดือนหน้านี้จะเป็นการสอบแล้ว สอบปลายภาค จะเป็นการปิดเทอมแล้วค่ะทีนี้ อันนี้มะม่วงนุกกำลังเป็นลูกเล็กๆ เห็นไหมคะ เป็นลูกเล็กๆแล้ว เดี๋ยวรอดูว่ามันจะอยู่ได้แค่ไหน <laughs> นุกมามองต้นมะม่วงทุกวันเลยนะคะ มาดูทุกวันเลย โชคดีที่บัวขาวไม่มาขุดไม่มาทำลายนะคะ บัวขาวนี่ทำลายหมดเลยนะคะ ต้นไม้ต้นไผ่เงินน่ะเขาตะกุยขุดขึ้นมา เอาออกมาหมดเลยนะคะ ไม่รู้ <laughs> มีอะไรไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ยายสำลีนะคะ ยายสำลี ยายสำลีกินน้ำ แม่ดำกำลังจ้อง แม่ดำจะรอคิวกินน้ำต่อนะคะ แต่ว่า <laughs> คอยดูว่าใครจะมากินต่อ แม่ไฝจะมากินต่อ แม่ดำก็เลยจะไม่พอใจนะคะ แม่ดำก็เลยนั่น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  แม่ดำนี่ร้ายนะนั่น นุกก็ได้ดุไว้นะคะ ได้ดุไว้ แน่ หน้าตาก็เอาเรื่องนะแม่ดำนะ แต่ว่าแม่ไฝเขาไม่ค่อยจะยุ่งกับใครอยู่แล้ว พอละดำดำดำ ดำเกิงดูหน้าตาดู <laughs> ย่างอีกย่างอีก เดี๋ยวจะแยกเขาก่อน เดี๋ยวแม่ไฝจะไม่ได้กินน้ำ น้ำมีอยู่หลายที่หลายจุดค่ะ เอาวางไว้ให้นะ แล้วแต่เขาจะเลือกกินตรงไหน กินก่อน ให้แม่ไฝกินก่อน เขาจะหยอก เขาจะหยอกนุก แม่ไฝก็ เดี๋ยวนี้เป็นทำหมันแล้ว เดี๋ยวนี้เป็น คล้ายๆกับว่า นิ่งแล้วค่ะ นิ่งแล้ว ไม่ดื้อไม่ซนไม่อะไร เขาไม่ค่อยไปไหนนะคะแม่ไฝ อันนี้ใครนี่ แม่จำปี แม่จำปีมาแอบหลบเล่นซ่อนแอบกับใคร นี้มืดนิดนึงนะคะ เป็นพาเจ้าสัวออกมาตอนประมาณทุ่มนี่แหละค่ะ ลองพาเจ้าสัวออกมาเล่นเดินดูบ้าง เพราะว่าเจ้านายกับเจ้าขุนเขาได้ออกมาเล่นของเขาได้ออกมาวิ่งมาอะไรของเขา แต่ว่านุกก็ยังไม่กล้าปล่อยเจ้าสัว เพราะว่านุกกลัวเขาจะออกข้างนอกรั้วไป เพราะเขาเป็นตัวผู้นะ เขาก็น่ารักนะคะ เจ้าสัว เขาเป็นอะไรที่ไม่ดื้อแล้วก็บอกง่ายน่ารักค่ะ เขาน่ารัก นี่ก็พริกขาว พริกขาว แมวโตบางตัวเขาก็ไปนอนอยู่เนี่ยค่ะ อยู่หน้าบ้านตรงนี้ใกล้ๆนี้ กลางค่ำกลางคืนก็ยังอยู่กับเด็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเพิ่งได้กินข้าว บางวันก็เลยเถิดไป 3 ทุ่มถึงกินข้าว จ๊ะเอ๋ตาโตเลยแมวส้ม แมวส้มเจ้าสัวของแม่นะคะ ตื่นมาประมาณตีห้ากว่าๆนะคะ วันนี้นกตื่นเช้า ตื่นเช้ากว่าเมื่อวาน ให้อาหารแล้วก็พาน้องเศรษฐีออกมาเดินเล่นบ้างนะคะ พาน้องออกมาเดินเล่นบ้าง สามสีนะคะ สามสีน่ารัก เขาเป็นลูกของแม่น้ำใสนะคะ น้องเศรษฐีนะคะ เป็นตัวเมียเนาะ สามสีก็ส่วนมากก็เป็นตัวเมียหมดนั่นแหละค่ะ ไม่มีตัวผู้เลย เหมือนกับแมวส้มที่ส่วนมากก็จะเป็นตัวผู้หมด แมวส้มไม่ค่อยมีตัวเมีย แม่พามาเดินเล่นเขาก็ไม่ได้ขัดขืนดื้อดึงอะไรนะคะ <laughs> แต่ก็แวบๆเท่านั้น เพราะว่าแม่ก็ต้องรีบไปทำงาน เพราะว่ามันเป็นคลิปนี้มัน <coughs> ถ่ายเมื่อเช้านี้นะคะ ถ่ายเมื่อเช้านี้ หน้าตาเขาน่ารักน่ารักนะคะดูแมวสามสี เรามาดูข้างบ้านกันบ้างนะคะ มะขามกับพี่น้องของเขากินอาหารเปียกนะคะ เพราะว่าต้องแยกออกมาไม่งั้นเขากินไม่ทันพี่ๆนะคะ พี่ๆจะกินเร็ว ก็เลยต้องแยกพวกเขาออกมาค่ะ ให้เขามากินข้างนอกแบบนี้แม่ก็เฝ้าไว้ มะนาวมะขามส้มโอ อร่อยกันมาก อร่อยกันมากๆ โอ้นี่ก็ในกรงพวกเจอรี่มินโฮ เอ้ยไม่ใช่ น้องมินโฮเขาไปสวรรค์แล้ว อันนี้ก็เป็นง่วงนอนเหรอลูก เจ้าสัว ข้างในกรงก็เจ้านายเจ้าขุนกินอาหารไปเล่นทั้งคืนเล่นทั้งคืนเล่นอยู่นอกกรงอะเล่นทั้งคืน เสร็จแล้วเขากินเสร็จแล้วเขาจะนอนนะคะ ทีนี้เขาจะนอนกลางวัน อันนี้เจ้านาง พวกนี้เป็นลูกแม่คำแก้ว สลิด วันนี้สลิดจองที่ลับเล็บซะแล้วนะคะ คนอื่นหมดสิทธิ์นอนเลยนะคะ เพราะว่ามันทรหดมากที่ลับเล็บอันนี้แล้วมันเหลืออันเดียวด้วยนะคะ ก็เขาลับเล็บอะเนาะ เขาลับเล็บแล้วมันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยอะค่ะ มันก็พังไป แม่คำแก้วกินอาหาร ยายสำลี ใครอีก น้องวันอาย แม่น้ำใสมาจากไหน ดำ ดำ แม่ดำ ดำง่วงก็ไปนอนไปดำไป แม่ดำกินแล้วก็ไปนอนได้แล้วนะ ดำ คลิปนี้ก็ยาวประมาณนี้แม่ตุ้มนะคะแม่ตุ้มยาวประมาณ10นาทีนะคะ10นาที นุกก็เอาบรรยากาศภายในบ้านของเด็กๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ นี้พวก เศรษฐีมั่งมีสีสุขแล้วก็เจ้านางเขากินอาหารกัน ในกรงของเขานั่นแหละค่ะ กินอาหารกันอร่อยอร่อยเลย หลับซะแล้วนะคะเจ้านายหรือเจ้าขุนเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาดูเขาจะพากันหลับนะคะกินเสร็จแล้วเขาจะนอนนะเห็นไหม <laughs> นอนน่ารักสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ